สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ลูกสาว KF 31 อายุ 16 วัน เกิดจากแม่ไทยกลางนะครับนี่ได้เป็นเพศเมีย <laughs> ดูครับดูสี ดูหางนะครับ ก็มองข้ามเรื่องสีไปก่อนนะครับ อายุ 16 วันดูครับน่ารักดี หน้าสั้นๆ ทู่ๆหนาๆนี่ นี่ครับ ลูกสาว KF 31 นี่ครับ กระดูก ดู <laughs> น้ำนมจากแม่นะครับดูอ้วนมากครับ นี่ อายุ 16 วันนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางตอนนั้นผมมาถ่ายอยู่ในคอกครับเพิ่งคลอดอันนี้ก็ มาชมพัฒนาการอายุ 16 วันเกิดจากแม่ไทยกลาง มองข้ามเรื่องสีนะครับนี่แหละครับ เรื่องสี อย่า ดูแม่ครับ แม่ไทยกลาง ไป ดูครับแม่แบบนี้นี่ให้ลูกสวยมากครับ หางนี่ขาวจั๊วะเลย แต่เพศเมียครับของนี้หมานเพศเมียครับสี ตัวรวดครับจากการทับตัวแล้วก็จากการผสมเทียมนะครับนี่ ไม่โบสนะครับตัวนี้ แม่เครื่องแดง นะครับแม่เครื่องแดง ดูแม่ นี่แหละครับแม่แบบนี้ก็ให้ลูกดีนะครับ นี่ ก็จะมีแม่ลักษณะแบบนี้ก็ลองผสมพวกบีฟดูพวกบาร์มันดู พัฒนาไปเรื่อยๆครับนี่ ราคาไม่แรงมากครับฐานเต้านมสวยมากเลย หัวนมก็เล็กสวยกินพอดีเลยครับนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มและก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ เป็นแนวทางในการพัฒนาสายพันธุ์วัว นี่เทียบกับแม่เลย หนีไปละ